ถือหรือเปล่าพี่หรือถือ โหลครับ สวัสดีครับ มีบนมือข้างเท่าไหร่ ฮัลโหล โอเคครับผม อะไรนะฮะอ๋อผมพูดปกติแต่ไม่ธรรมดา ขอโทษพี่บอยด้วยนะครับ เอ่อต้องต้องเบาเสียงไมค์ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับไมค์กลับไปแล้วไม่เป็นไรเต็มที่มา ขอบคุณครับสำหรับคำถาม โอ้คิดยากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นราเชนนี่ก็ต้องบอกว่าผู้หญิงในกองคนไหนไม่มีหางนี่เขาเอาหมดนะ ราเชนเขาแรงนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นใครดีเหรอ ผมตอบยากมากเลยอ่ะนี่คิดคำถามนานไหมครับ เอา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 เป็นเป็นเป็นใครดี เป็น ไม่ใช่หญิงว่าคิมสิ นะฮะเอาเป็น พี่โอปอก็ได้ แซ่บดีนะฮะก็แตกต่างอีกแบบหนึ่งนะหลายๆคนยังอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็ ผม มีใครไม่พอใจเลยหรือเปล่า ครับผมก็ตอบเป็นกลางๆพี่โอปอดีกว่าครับผม ครับ
ค่ะก็ ไม่เป็นคำถามหรือเปล่าคะก็อยากให้น้องน้องจุนซานะคะ ค่ะ
คุณซา 안녕하세요
ก็อยากให้น้องฮั่นนะคะกล่าวความรู้สึกในฐานะที่เป็นแฟนที่น่ารักของพวกพี่ตลอดมาเลยนะคะ แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะ อยากให้น้องฮั่นนะคะกล่าวความความรู้สึกของแฟนที่น่ารักให้กับพวกแฟนคลับทุกคนหน่อย
อ๋อคือคือคือไม่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกนะฮะผมว่าอันนี้ผมว่าหลายๆคนน่า สัมผัสได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมก็พยายามทำ ผลงานเพื่อเป็นการตอบแทนพี่ๆทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทั้งคนที่ไม่ได้มาด้วยนะก็เออวันนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อไปเขาก็ คือผมพูดอยู่คำหนึ่งว่าขอบคุณพวกคุณทุกคนมากที่แบบที่แบบอยู่กับผมมาตลอดนะและคำนี้ก็ผมผมพูดอยู่เสมอแต่ว่าผมพูดว่าวันนี้ผมเติมเข้าไปหน่อยบอกว่าขอบคุณครับที่เดินเป็นแถวหน้ากระดานมาด้วยกันตลอดมาเขาบอกว่าอะไรคือแถวหน้ากระดาน คือเราจะทำซึ้งว่าอ๋อเดินข้างกันนะ ก็เลยต้องมานั่งอธิบายอีกว่าเออพี่ครับคือแถวหน้ากระดานก็คือเดินมาด้วยกันข้างๆกันนะฮะไม่ใช่แถวนอนเรียงหนึ่งนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครเดินตามหลังเรามานะครับก็เดินไปด้วยกันก็ขอบคุณพี่มากๆพวกคุณน่ารักจริงๆครับผม ครับ เปรียบแฟนคลับเป็นผี ฮะ อ๋อนึกว่าเป็นผีครับเป็นเป็นหมีเป็นหมีอะไรอ่ะครับ เอาเอาเอาผีหรือหมี เอาเอาเอาอะไรกันแน่ครับ เป็นผี โอ้งั้นให้เป็นแวมไพร์แล้วกันครับ อะ อะไรนะ ไม่แวมไพร์เขาสวยไง มีเสน่ห์ของเขาเวลาเขาเดินออกเออเขาเรียกว่าอะไร ออก อย่าล่าเหยื่อสิหมดโอกาสแล้วครับผมอยู่กับผมหมดโอกาสล่าเหยื่อครับ ก็ก็คือเดินเดินออกไปแล้วเวลาแสงส่องมาก็จะดูสวยงามนะฮะแล้วก็ ใช่อย่างอย่างก็ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกลองนึกตอนทไวไลท์ภาคอะไรสักอย่างที่เขาขึ้น ที่ที่ผู้หญิงเป็น เป็นแวมไพร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งดูแบบโอ้โห นะ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ ครับหลายๆคนที่นี่อาจจะงงว่าอะไรคือทไวไลท์ ถ้าพูดถึงศรีสามาน่าจะรู้จักกันดี ครับ แหม ครับผม ถามว่าอะไรนะครับ ครับ เออ สิ้นสุดการรอคอยและเนื้อพวกเรา ครับก็ เกือบสองปีนะฮะที่ เออพี่ๆนักข่าวถามอยู่เสมอแล้วก็ทุกๆคนถามผมอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นละครเมื่อไหร่จะได้เล่นละครก็ขอบคุณทุกคนจริงๆมันมันมันต้องพูดคำนี้ผมก็พูดคำนี้กับพี่สื่อมวลชนทุกคนเหมือนกันว่าขอบคุณนะครับที่ที่ยังถามผมอยู่ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่า ก็พอน้องมันอย่างนี้แหละแล้วเขาก็เลยแบบเขาก็เลยยังถามมาอยู่ว่าเออผลงานมันจะมีไหมมีไหมผมก็บอกว่าเออ คือผมก็ก็โตแล้วนะคือเมื่อก่อนถ้าเราเห็นว่าเขาเรียกว่าถ้าใครที่ เหมือนเขาถามสามสี่รอบแล้วยังตอบว่าไม่มีอยู่เขาคงไม่ถามแล้วอะนะครับก็ก็ก็ต้องขอบคุณพวกพี่เขาแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เอาเป็นว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันนะฮะจะออกมาให้เร็วได้ใจที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ บ เออโอ้โห เออสำหรับบ้านบ้านคู่นะครับ สำหรับบ้านคู่อาจจะคิดผิดนะครับไม่ได้บอกแกงส้มเป็นคนแรกนะ ก็ คือคือผมไม่ได้บอกใครเลยครับผมเอาจริงๆไม่ได้บอกใครเลยแล้วก็ นะ ผมไม่รู้ใครรู้ก่อนจริงๆผมว่าพวกคุณรู้ก่อนผมอีกด้วยซ้ำ นะฮะคือคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือแบบ คือคงตอบไม่ได้ว่าว่าใครรู้เป็นคนแรกอะไรเงี้ยนะครับคืออย่างก็ต้องพูดตามตรงว่าสำหรับเอ่อหลายคนอาจจะคิดว่าผมบอกมีก่อนหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆก็ไม่ไม่ยังไม่ได้บอกนะฮะแต่ว่ามีเขาก็แฟนคลับพันทิปเหมือนกันนะฮะ นะ ก็วันๆก็นั่งพันทิปพันทิปพันทิปนะครับ ก็เขาคงรู้แล้วก็คือผมก็ไม่อยากจะ พูดให้เขาหนักใจเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะก็คงคิดเหมือนทุกคนว่าเอ๊ะท่านไปเล่นลาเป็นราชีหรือว่าไปเล่นเป็นต้นไม้นะ ครับผมก็อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีคำตอบครับผมขอโทษด้วย คำถามที่หกครับ ครับ คือ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ใช่คือผมอยากให้ดูในละครเลย อ่าคำถามนี้เป็นโมฆะดีกว่าเดี๋ยวรอดูในละครไม่จะได้ไม่เสียคำถามไงเดี๋ยวพี่เขาบอกไปคำถามต่อไปนะถูกไหมฮะ อยากให้ดูในละครเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยด้วย ครับ โอ้ไม่มีใครถามผมเลยนะฮะครับ meet meet and greet ครั้งนี้
ถ้าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันท่านอยากทำอะไรให้กับแฟนคลับ แล้วก็อยากจะพูดอะไร
เอ่อถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ใจเย็นใจเย็น วัน คือคือ คือถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกันอยากจะทำอะไรใช่ไหมครับ เอาเป็นว่า ไหนๆก็เกิดมาเจอกันแล้วก็ตายพร้อมๆกันเลย ก็ก็ยังไงก็ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะผมว่าหมายถึงว่าไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีสิทธิ์เกิดแล้วถ้า คือเขาก็ต้องบอกว่าคนคนที่เราเขาเรียกว่า เรารักใครเราก็ต้องอยากตายไปคู่กับคนนั้นถ้าคุณไม่อยากตายกับผมก็คุณไม่อยากเกิดกับผม
แล้วคำสุดท้ายที่จะพูดกับ พวกเราจะพูดว่าอะไร
คือพี่ ประโยคสุดท้ายถ้าจะพูด เดี๋ยวผม ตอบตอนสุดท้ายจะได้ลึกซึ้งที่โอ้ยไม่ต้องมีมีคำตอบแล้ว เป็นว่าเร็วเร็วเร็วนะ นิดเดียวนิดเดียว ผมคงจะพูดเหมือนพี่มอสครับ เฮ้ยให้ผมพูดสิ อะโธ่ ครอบครัวผมเองผมดูแลเองได้ครับ
ครอบครัวผมผมดูแลได้
ครับ
<laughs>
เอาเอาถามนี้ก่อนเลยไหม คือ คือ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับกีฬาทางน้ำนะหลายๆคนคงรู้รู้อยู่แล้วก็หลายๆคนเวลาผมไป เล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะโพสต์รูปมาแล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่ไม่ว่ายน้ำสักทีใช่ไหมไปเขาพี่ๆบางคนรู้ว่าผมไปเล่นไตรกีฬาแต่ว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มีว่ายน้ำไตรกีฬาเนี่ยเขามีหลายประเภทเขามีวิ่งปั่นวิ่งแบบไม่ต้องว่ายน้ำก็มีครับ ซึ่งผมไม่ถนัดอันนั้นก็แต่ว่า คือมันก็ต้องรอดูแล้วกันครับตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ก็เลยคิดว่ายังไม่ ครับ อย่าถามอะไรเด็กครับ อาจจะเด็กที่ แต่อย่างอื่นไม่เด็กแน่นอนครับ ว่า นะมาพูดแล้ว คือ ไปไปเรียกออกมาเลยไหมฮะซ้อมซ้อมดูเอาเลยป่ะเอากลับแล้วเหรอโอ้โหไม่บอกเลย คือต้องบอกว่าผมกับแกงส้มเนี่ยบอกไหนๆพูดแล้วก็พูดเลยนะฮะคืออาจจะมีทั้ง ทั้งบ้านบ้านคู่หรือว่าบ้านเดี่ยวรวมถึงบ้านแกงส้มด้วยที่อาจจะเป็นบ้านเดี่ยวเราก็อันนี้ไม่ได้พูดพาดพิงแต่ว่าผมอยากจะบอกว่ามิตรภาพของผมกับแกงส้มเนี่ยไม่ คือมิตรภาพของพี่น้องจริงๆซึ่งซึ่งไม่ไม่ได้มีที่มันแบบว่าบางคนอาจจะผมอาจผมก็เคยเห็นนะผมรู้ผมสัมผัสได้นะฮะ นะคือสัมผัสได้ว่าว่าเคยเกิดการดราม่ากันระหว่างแฟนคลับผมกับแฟนคลับแกงส้มใช่ไหมอ่าก็อันนี้ขอพูดนิดนึงว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมัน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 เข้าใจบางเรื่องบางเรื่องมันลึกซึ้งก็ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแล้วก็พี่ๆหลายๆคนก็โตแล้วส่วนน้องก็อีกไม่นานก็เป็นอนาคตของชาติแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนแบบเวลาฟังอะไรเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยหรือว่าการอ่านอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเราผมกับแกงส้มรักกันแบบพี่น้องจริงๆก็อยากให้บ้านผมกับบ้านแกงส้มรักกันเหมือนพี่น้องมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็อยากให้ช่วยเหลือกันเวลาเรารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันก็จะดูเป็นอะไรพลังที่ยิ่งใหญ่ถูกไหมฮะอย่างเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีเรื่องขัตติยามาก็เราก็มาช่วยน้องแล้วก็เหมือนกันแกงส้มก็เวลาผมไปงานหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าน้องไปงานน้องก็พูดถึงว่าเออพี่ชายผมเนี่ยมีผลงานแล้วซึ่งอันนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งเคยพูดไปนะว่าในเรื่องของยินดีด้วยกับผลงานของแกงส้มอันนี้มันคือแม้แม้ว่าจะไม่ได้เกิดออกมาเป็น ลูก พ่อแม่เดียวกันแต่ว่ามันก็มีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยพี่น้องที่มันเหนือกว่าแบบพ่อแม่มันก็มีมันเป็นความสัมพันธ์อีกแบบนึงก็ ก็โดยรวมแล้วก็เออก็รักน้องอ่ะรักรักแกงส้มก็อยากให้ทุกคนรักกัน ครับ
ถ้าเกิดแฟนคลับขอน้องมีฮั่นว่าอย่าเพิ่งมีแฟนจะให้ได้ไหมคะ
อย่าเพิ่งมีแฟนเหรอครับ ฉันไม่กล้ารับปาก ครับ ครับ คำถามสุดท้ายครับ อะไรนะครับ ก็เอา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 นิดอีกเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ฮะก็อย่างที่บอกว่าไม่รับปากแต่จะพยายามแล้วกันนะแต่ว่ามันผมเป็นผู้ชายอะครับผู้ชายทั้งแท่งอะ ไหล่ผมมีเอาไว้ให้ซบ หัวเข่าผม มีไว้ให้ผู้หญิงนอนตักครับ มือผมเนี่ยมีไว้ซับน้ำตาเพศแม่ครับผม เพราะฉะนั้นมัน แต่แต่ผมก็จะเรียงลำดับตามความถูกต้องแล้วกันนะฮะก็คือจะจะรู้ว่าช่วงนี้จะต้องทำอะไรอะไรยังไงแต่ว่าถ้ามีแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็ก็คงรู้แน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนแต่ว่าก็ ครับ อาจจะสักสี่สิบก็ได้ อย่าเพิ่งคิดไปไกลฮะ ครับผม
มีตอนแบ่ง
คำถามสุดท้ายครับ
ก็คือมีน้องหลายคนนะนะคะ ที่เขาคอยไปตามให้กำลังใจน้องฮั่นเวลาไปงานต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
น้องเขาก็อยากรู้ว่าน้องฮั่นรู้สึกยังไงรำคาญไหมหรือว่า อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรเลย เวลาวิ่งตามอ่ะ เวลาวิ่งตามอ่ะ
เราวิ่งตามมาครับ
ใช่
เมื่อกี้ได้ยินว่าเวลาวิ่งราว ครับผมก็เออ คือมันผมไม่ได้รำคาญอะไรเลยพูดตรงๆไม่ได้รำคาญเลยแม้แต่น้อยแล้วก็เวลาเห็นพวกคุณมากันเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็คือจริงๆถ้ามันมีเวลาก็อยากจะตอบวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนก็อยากจะตอบคำถามทุกคนให้ได้ให้หมดนะฮะแต่ว่าเวลามันก็จำกัดนะแล้วก็ คือมัน ผมว่าคนเรามัน การที่ผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ถ้าผมลืมบุญคุณของพวกคุณไปผมคงผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะผมว่าคนคนที่จะดีได้สักคนหนึ่งมันมันต้องรู้จักบุญคุณของคนอื่นด้วยนะนะครับ แล้วผมก็ ชอบบอกเสมอว่าพวกคุณไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะไรเลยแล้วก็อยากจะบอกมันมันมันคือ ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่อะไรที่แบบนอกเหนือไกลตัวผมเลยพวกคุณก็เหมือน อวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของผมขาดพวกคุณไปผมก็ก็คงเดินมาไม่ถึงตรงนี้ อยากคิดแบบไหนคิดเลยครับ ครับผม ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะก็วันนี้ขอพูดหน่อยแล้วกันครับผมอันนี้พูดพูดเองสักหน่อยหนึ่งว่าเออ ขอบคุณพวกคุณจริงๆนะฮะตั้งแต่เช้าแล้วจนมาถึงที่นี่ก็แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ได้มาด้วย เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้อีกเรื่อยๆขอบคุณที่สนับสนุนผลงานผมตลอดมาแล้วก็ผลงานอะไรต่อๆไปที่มัน มีเข้ามาใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะพยายามทำให้ทำให้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับรักพวกคุณทุกคน ขอบคุณครับ